สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูคอมงบประมาณ หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทกันบ้างหมื่นกลางๆ ผมคิดว่าคนน่าจะสนใจเยอะ เพราะว่าไม่ได้เป็นงบที่สูงเกินไป เป็นงบอยู่ในระดับกลางๆนะทุกคน แต่ก็สามารถเล่นเกมที่เป็นนิยมของเราเนี่ย ที่คนไทยเราชอบเล่นกันเนี่ย ผมคิดว่าเล่นได้ทุกเกมนะ ไม่ว่าจะเป็น FiveM เอย Red Dead เอยอะไรพวกเนี้ย Call of Duty Apex อะไรพวกเนี้ยสเปคเนี้ยหมื่นกลางๆเนี่ยเล่นได้อยู่แล้วนะครับ มา หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทมาเราเข้ามาดูเครื่องกันดีกว่าครับผม อ่ะ ตัวนี้ดำทึบเลย ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ที่ใส่จะเป็น Intel Core i ห้า สิบเอ็ด สี่ร้อย เอฟ นะครับ หก Core สิบสอง Thread หรือ i ห้า Gen สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด สี่ร้อย เอฟ อ่ะเมนบอร์ดครับ ASUS Prime เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ของทาง ASUS นะ ส่วนแรมครับ KINGSTON FURY ครับ อุ้ย หล่นโทษทีครับ สิบหกจิก bus สามพันสองร้อย นะครับ เป็นแรม Duo นะ แปดสิบสอง ตัวนะครับ สิบหกจิก bus สามพันสองร้อย ส่วน Storage ครับ M.ทู NVMe ของทาง Samsung ขนาด ห้าร้อย จิก รุ่น เอส เอส ดี เก้าแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ read speed จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เอ็ม บี นะทุกคน แล้วก็อะไรอีกเอ่ย Power Supply ตัวนี้จะเป็นอันไอเป็น Antec ป่ะ ใช่ไหม Antec Atom ไหม Atom วี ห้าห้าศูนย์ นะครับ เป็น ห้าห้าศูนย์ ธรรมดา ไม่ได้มี แปดสิบ พัทอะไรนะทุกคน แล้วก็การ์ดจอครับ ASUS ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะทุกคน GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้เป็นรุ่น TUF Gaming นะครับ เป็นการ์ดใหญ่ๆ มีพัดลม สาม ตัวเลยนะ แรมตัวนี้จะอยู่ที่ สิบสอง จิก เป็นแรม จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ อ่ะ ดูตัวเครื่องกัน ผมบอกเลยเรื่องประกันเนี่ย หายห่วงครับ เพราะว่าอุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่ในเครื่องมีประกันหมด ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Mainboard RAM เออถูกละ ซี พี ยู Mainboard RAM Power อะไรพวกเนี้ยจะหมดปี สองห้า เกือบหมดเลย ส่วนการ์ดจอเนี่ยรู้สึกว่าจะหมดปลายปี สองสี่ นะ แต่ปลายปีผมลืมเดือนละ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเขียนเดือนเอาไว้ในใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ โอเค แต่ยังผมบอกเลยว่าใช้ได้มีประกัน support แน่นอนนะ ส่วน ซี พี ยู Mainboard อะไรพวกนี้นี่ยังเหลืออีกยาวเลยหมด สองห้า เลย ส่วนการ์ดจอปลายปี สองสี่ นะครับ อาจจะเป็นเดือน แปด ไม่ก็เดือน เก้า เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปดูอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะ test เกมวันนี้เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็น FiveM แล้วก็มีอะไรอีกนะ FiveM เออ FiveM Red Dead Hogwarts Hogwarts เข้า Steam ไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่า Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็ Call of Duty Modern Warfare สอง เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเคลียร์ของลงจากโต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน FiveM ครับ ตัดครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน FiveM แล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแก้เรื่องการ์ดจอหน่อย โอเค พอดีว่าผมลืมไป การ์ดตัวนี้จะหมดประมาณเดือน หก ปี สองสี่ นะ ไม่ได้เป็นปลายปีนะครับ ผมขอแก้นะ การ์ดจอจะหมดประกันตีง่ายๆเลยก็คือเดือน หก ปี สองสี่ นะครับ หรือเดือน หก ปีหน้านะทุกคน ประมาณนี้ผมก็จะจำสับสนกับอีกตัวหนึง <laughs> อ่าโอเคครับมาเรามาดูคนเล่นกัน ประเทศที่ test ครับเหมือนเดิม Private City นะครับ ตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก คนนะทุกคนไปเราไปดู setting กันครับ จอครับเหมือนเดิม จอใช้ test วันนี้จะเป็นความละเอียด Full เอช ดี นะครับทุกคน Full เอช ดี สี่หลอดนี้สุดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ เอ on นะครับ สี่หลอดนี้สุดเหมือนเดิม อะไร Very High ได้เราจัด Very High หมดเลยนะทุกคน Motion Blur เปิดเต็มหลอดเลยนะครับ ลบรอยหยักอยู่ที่คูณ สิบหก ประมาณนี้ จอเป็น Full เอช ดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กาลาดกลางเนาะ ก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับ อ่ะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ที่เรานั่ง test กันอยู่เนี่ย คือแอร์เพิ่งเสียเมื่อวานนะทุกคน ความร้อนที่ทุกคนจะเห็นเนี่ย จะเป็นความร้อนอุณหภูมิปกติเลยนะครับ เพราะว่าแอร์เพิ่งเสียไปเมื่อเมื่อวานซืน พรุ่งนี้เขาถึงจะมาติด อันนี้จะเป็นอุณหภูมิห้องธรรมดาเลย ที่ทุกคนจะเห็นจะเป็นอุณหภูมิธรรมดาที่ทุกคนปิดแอร์เล่นเลยจะประมาณนี้ แต่ถ้าทุกคนปิดกระจกเข้าไปมันเพิ่มแน่นอนนะครับ เรามาดูอุณหภูมิตอนนี้กัน การ์ดจอสามพัดลมผมบอกเลยว่าเย็นฉ่ำแน่นอน การ์ดจอครับทำงานอยู่ประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ความร้อนอยู่ประมาณ ห้าสิบ หกสิบ ตีไป หกสิบ ครับ ทำงานอยู่ที่ แปดสิบ ร้อน หกสิบ องศานะทุกคน พัดลมครับทำงานอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ส่วนการกินไฟ สามศูนย์หกศูนย์ กินไฟกว่า สี่ศูนย์หกศูนย์ นะ ตอนนี้ก็ตีไปครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ เมื่อกี้ที่เห็นแล้ว แต่ถ้าเป็นโหลด เก้าสิบเก้า อาจจะมากกว่านี้ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ ส่วน ซี พี ยู ครับ รับรองเลยว่าร้อนแน่นอน sink เดิม Gen สิบเอ็ด sink เดิมยังไงก็ร้อนนะครับ อันนี้จะเป็น sink เดิมของเขานะ จะเป็น sink สีดำแบบนี้ ร้อนแน่นอน ถ้าถามว่าแนะนำให้เพิ่มชุดน้ำไหม แนะนำครับ ติดสองตอนขึ้นด้านบนเลยจะดีมากเลยนะครับ แต่ค่อยไปติดที่หลังก็ได้ เก็บตังค์อีกสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยไปติดก็ได้ เดี๋ยวนี้ชุดน้ำถูกๆเยอะครับ สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย เดี๋ยวนี้ Corsair สองพันหกร้อย สองพันเจ็ดร้อย ก็มีให้ใช้กันแล้ว สองตอนเนาะ ซี พี ยู ครับ ไหวไหม หรือเหลือฮะ ทำงาน FiveM ตอนนี้ ซี พี ยู ทำงานอยู่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง กินไฟก็ประมาณ แปดสิบ วัตต์ เจ็ดสิบ กว่าวัตต์ แปดสิบ วัตต์ตีไปตอนนี้ ส่วน แรม สิบหก จิก ตอนนี้ใช้อยู่ที่ สิบสอง จิกนะ เฟรมก็ เก้าสิบ ร้อย อย่างที่เห็นเลยนะครับ กูทำอะไรของกูเนี่ย <laughs> ชูมืออะไรของมันนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปขับรถกัน แล้วจะเลิกชูมือยังไงวะเนี่ย อืม พอขับออกมาก็มีตกไป แปดสิบ บ้างแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเหมืองกัน ผมว่าเหมืองคนน่าจะเยอะนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเลิกชูมือสักทีวะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกลางกัน ไปดูว่าถ้าขับรถออกข้างนอกเนี่ยเฟรมมันจะพุ่งไปเท่าไหร่ อยู่ใน อยู่ในเมืองเฟรมก็ประมาณร้อยต้นๆอ่ะ มีบางส่วนอาจตกไปแปดสิบกว่าบ้างนะครับ อ่ะ ขึ้นมา ร้อยสี่สิบ กว่า แล้วก็ drop ไปร้อยต้นๆ ผมว่าน่าจะเฉลี่ยแล้วล่ะ ขับอยู่คนเดียวก็ประมาณร้อยครับ drop สุดก็แปดสิบ อ่ะ ไปร้อยหกสิบก็มีให้เห็นนะ แต่อย่างว่านี่เราอยู่คนเดียวเลย มันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรด้วยตรงเนี้ย จะขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขอตัดก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่เหมืองครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมถึงเหมืองแล้วนะครับ ดูซิว่าเหมืองคนเยอะหรือเปล่า อ๋อ ก็พอมีบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อ๋อ หินแร่ผมเต็มนี่หว่า ผมลืมไป หินแร่ผมเต็ม แต่อยู่เหมืองก็พอมีคนบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะ ก็ร้อยนิดๆ อืม ประมาณนั้นแหละฮะ คนไม่ค่อยมี ไม่รู้เขาไปไหนกัน เออ ขับอะไรของกูวะเนี่ย อ๋อ จริงต้องมาโผล่ตรงนี้ฮะ ไป เราขับไปดูที่อื่นกันดีกว่า ดูเลเบลดีกว่า แต่ยังไงสเปคเนี้ย FiveM มันเล่นได้อยู่แล้วครับ สบาย มันเล่นได้แน่นอนแหละ สบายสบายเลย จะปรับ Very High แบบที่ผมปรับก็ ก็เล่นได้นะฮะ สบายสบายเลย เลเบลมีคนหรือเปล่า น่าจะมีแต่ไม่ค่อยเยอะมั้ง ใช่ มีแต่ไม่ค่อยเยอะจริงๆด้วย โอ้ พอเข้าเลเบล drop ลงมาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ ให้เห็นก็มีนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเกมอื่นกันดีกว่า คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอขับรถไปเก็บก่อน เดี๋ยวไป Red Dead กันต่อ เดี๋ยวไปเจอกันใน Red Dead ครับ ตัดครับ อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Red Dead Redemption สอง แล้วนะครับ มาเราไปดู setting กัน อันนี้ อันนี้คือที่ตัวเกมเขาปรับเอาไว้เนี่ย จะเป็น setting ที่ balance นะทุกคน balance quality preset อยู่ที่ balance นะทุกคน แต่ balance นี่ก็ ultra นะ ทุกคนดูตรงนี้ได้เลย texture quality อะไรพวกนี้ ultra หมดนะครับ มันจะมี ultra กับ high ผสมกันบ้าง แล้วก็ medium อยู่ประมาณอันนึง ราวๆประมาณนี้ อ่ะ แต่คราวที่แล้วอ่ะผมลืมเปิด ดี แอล เอส เอส เพราะผมผมลืมว่า Red Dead ไอ้ Red Dead อ่ะมันก็มี ดี แอล เอส เอส เหมือนกัน อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิด ดี แอล เอส เอส กันดูนะครับ ผมจะเปิดไว้ที่ balance นะทุกคน เหมือนเดิมเลย เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance เนี่ยอันนี้เปิดปรับสักครึ่งนึงดีกว่า ภาพจะได้คมๆนะ ไปเราไปดูเฟรมกัน อันนี้ก็จะมี High Ultra ผสมกันไปนะครับ ก็ Setting Quality Preset ก็ผม อันนี้มันปรับให้อยู่ที่ปานกลาง เดี๋ยวลองปรับแบบนี้ไปก่อนละกัน แบบที่ตัวเกมเขาปรับมาให้เนี่ย แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส อยู่ที่ Balance เดี๋ยวดูกันว่าจะได้เฟรมเท่าไหร่ โอ้ ผมว่า ผมว่ามันน่าจะปรับสูงกว่านี้ ผมว่ามีต่ำกว่านี้แน่ๆนะ ผมคิดว่านะทุกคน เพราะว่าขนาดตอนนี้ที่เราปรับกันก็ ultra เกือบหมดนะ อาจจะมี High ผสมบ้างเล็กน้อยกับ Medium อยู่ประมาณ ตัวหนึ่ง แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance นะครับ เฟรมที่ได้ตอนนี้ หกสิบเจ็ด เอ้ย หกสิบเจ็ด เฟรม หกสิบ ต้นๆนะครับ ตีไป แล้วก็การ์ดครับทำงานเต็มที่แล้วก็เกือบเต็มที่อ่ะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความร้อน หกสิบเอ็ด องศา นี่ห้องไม่มีแอร์นะทุกคน แอร์เสียอยู่นะครับ ไฟตอนนี้กินไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสี่ วัตต์นะครับ ตีไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เลยง่ายๆครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นสุดๆของมันแล้วล่ะ โหลดร้อยก็อาจจะประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ผมคิดว่าน่าจะราวๆประมาณนี้ ไปเราไปขี่ม้าเล่นกันครับ ซี พี ยู ครับตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ความร้อนครับ แปดสิบถึงแปดสิบสอง องศานะ อันนี้เป็น sink เดิมนะครับ การกินไฟของ ซี พี ยู อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าไม่ถึง แปดสิบ นะ อ่าพอขี่ออกมาเฟรมมีขึ้นไป เจ็ดสิบ บ้าง ผมว่าแบบนี้น่าจะได้ ผมว่าแบบนี้น่าจะดีที่สุดละ ผมว่า setting นี้น่าจะดีที่สุดสำหรับเกมนี้ละ ผมว่านะ สำหรับการ์ดตัวนี้นะ ไม่ใช่สำหรับเกมผมก็พูดผิด สำหรับการ์ดแล้วก็สเปคเนี้ย ผมคิดว่า setting ประมาณนี้ได้ภาพสวยด้วยภาพไม่ได้แย่นะทุกคน เพราะ texture เป็น ultra ภาพมันก็ต้องละเอียดอยู่แล้วครับ texture ultra อะไรพวกนี้พวกดินพวกอะไรมันก็จะ มันก็จะยังไง มันก็จะสวยละเอียดขึ้นมาหน่อย แต่ Red Dead เนี่ยมันมีวิธีปรับหลากหลายครับ จริงๆแล้วเราสามารถไปปรับใน NVIDIA Experience ก็ทำได้เหมือนกันนะทุกคน คนเขาเขาจะมีคนสอนปรับอยู่ ถ้าสเปคไม่แรงมากอะไรแบบนี้ปรับตามเขาเลยแบบนี้มันก็จะได้ แต่สเปคของเราเนี่ยมันปรับ ultra หรือปรับอะไรแบบนี้เล่นได้อยู่แล้ว งั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องไปปรับพวกนั้นแล้ว แต่ถ้ามันจะใครจะไป custom ก็ได้นะทุกคน Red Dead มันปรับได้หลากหลาย ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในตัวเมืองกันดีกว่า ก็มีขึ้น แปดสิบ บ้างให้เห็นนะฮะ การ์ดจอก็ทำงานอยู่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ตลอดเลย ซี พี ยู ซิงค์นี้เอาเรื่องอยู่นะ ความร้อน เนี่ยมี แปดสิบเจ็ด สูงสุดให้เห็นแล้ว แต่ ซี พี ยู ก็เกือบเต็มร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าโหลดร้อยก็อาจจะไม่น่าจะถึง เก้าสิบ หรอกมั้ง แต่แนะนำครับให้เปลี่ยนเป็นซิงค์ ก็ถ้าใครอยากใส่ชุดน้ำก็ได้ครับแนะนำ หรือจะไปซื้อชุดน้ำที่มันราคาไม่ค่อยแรงอย่างพวกซึนามิสองตอนตัวละพันกว่าบาทมาใส่ก็ได้นะ มันก็เอาอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าใครอยากใช้ซิงค์ลมราคา หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย พวกนี้สบายแน่นอนนะ อันนั้นใส่ได้แน่นอน ไม่อยากใส่ชุดน้ำประหยัดงบหน่อยก็แบบนั้นก็ได้เหมือนกัน การ์ดเย็นนะทำเป็นเล่น อันนี้ห้องไม่ได้เปิดแอร์ทุกคน อยู่ หกสิบสอง องศาครับ ประการทำงานอยู่ประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมว่าน่าจะนี่แหละ ผมว่าน่าจะจบที่อันนี้แหละ เพราะถ้าเราปรับมากกว่านี้ มันอาจจะอาจจะต่ำกว่านี้นะ เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า แต่เรายังคง ดี แอล เอส เอส ไว้ที่ balance เหมือนเดิมนะ แต่เราอาจจะปรับกราฟิกให้มันสูงขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ ไม่ต้องนิดหน่อยนะครับ ให้มันสุดไปเลย เต็มหลอดนะฮะ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส อยู่ไหน ปรับที่ balance เหมือนเดิม อ่ะ อันนี้ก็เต็มหลอดแล้วนะทุกคน เต็มหลอดละ เป็น Quality ละ จอเหมือนเดิมนะครับ จอ Full เอช ดี นะ อันนี้คือความละเอียด Full เอช ดี นะทุกคน เฮ้ย ปรับอะไรก็ได้ ได้ เฮ้ย เล่นได้ทุกคน เออ ปรับแบบนี้ก็ได้เนี่ย เดี๋ยวลอง ลองไปขี่เล่นดูสักแป๊บนึงกัน ว่าจะมี drop ไปเท่าไหร่ แต่ถ้ามันหกสิบ ถ้ามันหกสิบต้น เจ็ดสิบกว่าอย่างเงี้ย ไปตลอดอะ ผมว่าเล่นได้ครับ หกสิบต้น เจ็ดสิบกว่า แปดสิบบ้างเป็นบางทีเนี่ย ผมว่าเล่นได้ แต่ถ้ามีบางช่วง drop ไป สี่สิบ อะไรแบบนี้ น่าจะไม่ค่อยสนุกละ อาจจะต้องลดลง เมื่อกี้เราเข้าแคมป์ไป ตอนแรกแคมป์มันหกสิบเลยเนาะ เดี๋ยวลองเข้าไปแคมป์อีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราไปออกที่แคมป์นั่นแหละ เดี๋ยวดูดิว่าถ้าเข้าแคมป์อีกทีจะได้เท่าไหร่ โอ้มีคนต้อนอะไรอ่ะ ต้อนแกะด้วย อ่า ก็หกสิบเหมือนกัน น่าจะพอๆกันเลย เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสาม ได้ครับ ปรับแบบเต็มหลอดไปเลยก็ได้ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance เฟรมที่ได้ก็จะประมาณ หกสิบ กว่า หกสิบ ต้นถึง แปดสิบ นิดๆอะประมาณนี้ แต่เกินกว่านี้ก็ยังไม่มีให้เห็นนะครับ แต่ถ้าลดลงไปอยากได้เฟรมเพิ่มก็ได้ครับ ถ้าใครเล่น Red Dead และใช้สเปคแบบนี้ก็ลองปรับดูได้นะไปเดี๋ยวเราไป Cyberpunk กันต่อนะครับผม เดี๋ยวไป Cyberpunk กันต่อ โอเค ผมขอตัดก่อนตัดครับ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Cyberpunk แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดู setting กัน จอครับเหมือนเดิม จอ Full เอช ดี นะครับ <laughs> เอาน่าจะอยู่กับเครื่องเก่าแหละ Ray Tracing Ultra ไหวไหมเนี่ย Ray Tracing Ultra เนี่ย เฮ้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองไอ้ เอฟ เอส อาร์ สาม เลยนะ ไปลองกันไหม เอฟ เอส อาร์ สาม อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เปิด ดี แอล เอส เอส สัก balance แล้วกัน ส่วนอันนี้ก็ให้เป็น Ray Tracing Ultra เหมือนเดิม ไปไปลองดู โอ้ไม่ไหวทุกคน ภาพไม่สวยเลย เห็นไหมว่ามันจะมีหยักๆอ่ะ นี่แหละ ดี แอล เอส เอส มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ห้าสิบสาม เฟรมครับสำหรับ Ray Tracing Ultra เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance รับรองครับ มันหน่วงหน่วงแน่นอนอะ ไปเดี๋ยวเราไปหา setting ที่ลื่นสำหรับ Cyberpunk กันดีกว่า อ่า ลองสัก Ray Tracing Low ดี แอล เอส เอส สัก balance เหมือนเดิมไหม ลองดูก่อน อ๋อ หรือว่า Ray Tracing Low ลอง balance ก่อนก็ได้ Frame Gen เราเปิดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ เพราะไม่ใช่ สี่สิบ นะ อ๋อ โอเค โอเค อันนี้โอเค ได้อยู่ พอได้ พอได้ Ray Tracing Low ครับ ดี แอล เอส เอส ที่ balance พอได้อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมมีให้เห็นนะ เออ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 ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ แต่ภาพมันก็ยังมีเบอร์เบอร์อยู่นะ ถ้าเราเปิด Ray Tracing อ่ะ แต่ก็ได้นะทุกคน Ray Tracing Low ดี แอล เอส เอส Balance เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม แต่ภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยหน่อยนะ มันอาจจะมียับยับหยักหยักแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวลองไปภาพสวยดีกว่า อยากเล่นภาพสวย อยากเล่นภาพสวยก็ปิดไปเลย ปิดไป แล้วอันนี้ก็เอาสัก Ultra ก็เอาสักไอ้นี่ก็พอละ Ray Tracing ไม่ต้องเปิดละ เอา Ultra ละกัน Ray Tracing เอาอะไรของมึงเนี่ย ไม่เอา อันนี้เอาของ A NVIDIA ก่อน อ่ะ ดี แอล เอ เอ ครับ อันนี้ setting ที่ Ultra แล้วก็เปิด ดี แอล เอ เอ ไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส ละ อันนี้ภาพน่าจะสวยไม่อยากละ เดี๋ยวดูเฟรมกัน เออภาพไม่แตกแล้วฮะ แต่ก็เฟรมต่ำมาก เอาเรื่องเว้ย เฟรมมันต่ำจังวะ ไม่ไหวทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมไป ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เขาไอ้ซับไอ้ เอฟ เอส อาร์ ตัวใหม่หรือยังนะ อันนี้ยังเป็น สองจุดหนึ่ง อยู่เลยอะ ผมคิดว่าอาจจะต้องเปิด Ray Tracing อ่ะเดี๋ยวเอ้ยอ่ะไม่ใช่อาจจะต้องเปิด ดี แอล เอส เอส อ่าเดี๋ยวเอาสัก Quality แล้วกัน ลองดูซิ ถ้าเปิดไปแล้วก็ให้เป็น Quality จะได้ไหม โอเค ผมว่าได้ อ่า ผมว่าน่าจะจบแล้วล่ะ สำหรับ Cyberpunk นะ ปิด Ray ไปเลยครับ เอาเฟรมเยอะดีกว่า ถ้าสำหรับการ์ด สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้นะ อาจจะมี ห้าสิบ บ้าง แต่ก็ ก็ยังไม่ได้ตกไป สี่สิบ แบบเมื่อกี้ อันนี้ setting ที่ Ultra นะครับ setting Ultra เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Quality นะครับ อ๋อ ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ ไปไปบู๊กันดีกว่า เราไปบู๊กับเขา อ๋อ แต่ตรงนี้มัน มันไม่ได้อยู่ในเมืองด้วยเนาะ มันวิ่งอะไรของมันวะ อ๋อ ตรงนี้มันไม่ค่อยมีเมือง ไม่ค่อยมีอะไรด้วยแหละ เฟรมมันก็เลยดูเยอะๆหน่อย เอ้ย ผมว่าแบบนี้น่าจะเล่นได้นะ ปรับ Ultra ปิด Ray ไปเลยครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Quality อย่างน้อยภาพมันก็ไม่ได้อยากแบบว่าเหมือน balance อะ ผมว่ายังมันยังพอเห็นภาพสวยอยู่บ้าง เป็นรถสวยจังเลย กูไปยิงเขาทำไมวะ เออผมว่าแบบนี้เล่นได้นะ อาจจะมี drop ไปห้าสิบบ้าง แต่ก็ไม่ได้ เออเออเออขับอะไรของมึงวะเนี่ย ก็ไม่ได้ drop ไปสี่สิบอะ ผมว่าแบบนี้น่าจะโอเคอยู่ เอ้ยถือว่าภาพก็ยังสวยอยู่นะ โอเคทุกคนผมว่า Cyberpunk แบบนี้แหละ น่าจะโอเคสุดละ ปรับ Ultra ครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Quality ผมว่าเฟรมก็จะได้ประมาณนี้แบบที่ผมเล่นเลย โอเคสำหรับ Cyberpunk พอเท่านี้ดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวเราไป Call of Duty กันครับ ไปตัดครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ Call of Duty อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Warzone สองจุดศูนย์ แล้วนะครับผม นี่เดี๋ยวอีก สิบเอ็ด วัน Call of Duty Modern Warfare สาม ก็จะมาแล้วนะทุกคน ก็เดี๋ยวเห็นมันเตือนแล้วว่าจะเล่นได้อีกในอีก สิบเอ็ด วัน ก็เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อ เฮ้ย หมาเห่า เดี๋ยวเราก็ต้องไปซื้อเกมกัน แล้วเราก็จะมา test กันนะ เสียตังค์อีกแล้วนะ อ่ะ มาดู setting กันครับ อันนี้ผมปรับอยู่ที่ Extreme เปิด ดี แอล เอส เอส อยู่ที่ Balance นะครับ อันนี้ setting จะเป็นปรับสูงสุดๆเลยนะ ก็คือปรับ Extreme แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ Balance นะทุกคน จอครับเหมือนเดิมจอ Full เอช ดี ลอยอยู่ข้างบนนี่ก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยบ้างประมาณเมื่อกี้เลย เฮ้ย นี่เป็นจีนมันพิมพ์อะไรของมันวะ อ๋อ มันเป็น คิว คิว อ่ะ คิว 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 ในไทยนี่นานแล้วนะ ครับ วันนี้เล่นโหมดรถเนาะ ตายแล้วจะได้ไม่ ไม่ตายเลยนะ อาจจะได้เกิด เฮ้ย พอลงมาถึงพื้นก็ เก้าสิบ เฟรมนะทุกคน อ่ะ อันนี้เราเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยนะครับ อันนี้เราเปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance ด้วยนะ อ่ะ อ๋อ เกาะมันเต็มอยู่แล้ว ไม่เปิดแล้ววะ ผมว่ามันก็ ลื่นอยู่นะ อันนี้คือปรับ Extreme แต่ที่มันลื่นเพราะเราเปิด ดี แอล เอส เอส ด้วยแหละ มาเดี๋ยวเราไปลองเปิดอย่างอื่นดู เพื่อนไม่อัปเกรดเลยเพื่อนนี่อัพปืนใหญ่ก่อน เออ นี่แหละไป มาเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเราคือ ดี แอล เอส เอส เนี่ยทุกคนที่ควรจะเห็นนะว่าภาพมันจะอาจจะมีแตกๆเบลอๆบ้าง เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนกันดู เดี๋ยวผมจะปิด ดี แอล เอส เอส ไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเราจะปรับเป็น ดี แอล เอ เอ ลอง ดี แอล เอ เอ ก่อนแล้วเดี๋ยวไปลอง Image ทีหลังนะครับ เอาเป็น ดี แอล เอ เอ อันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ ดี แอล เอส เอส แล้วนะครับ ดี แอล เอ เอ ภาพมันจะไม่ค่อยแตกนะ อ๋อพอเป็น ดี แอล เอ เอ ก็ภาพสวยขึ้นนะ หน่อยนึง แต่เฟรมก็ประมาณ แปดสิบ ครับตอนนี้ เจ็ดสิบ แปดสิบ อ่ะ เราไปดู NVIDIA Image กัน อ่า Image Image เอ้ย ตกใจหมดเลย Image ก็ แปดสิบ เจ็ดสิบ กว่า แปดสิบ นะตอนนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอไปต่อไปตรงอื่นกันก่อน โอ้ย นู่นไง เอาเหรอ เอาเหรอ มาดิ มาดิ กูเกาะแตกเลยอะ ไอ้ มันจะ มึงจอดอะไรเนี่ย กูยิงไม่ได้ มึงจอดอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจัดมันเลยเพื่อน จัด จัดมัน เอาเกาะแตกดิ เกาะแตกไปแล้ว เกาะแตกไปแล้ว เอาปืนร้อน เวรละ เอาเดี๋ยวดาวไปดิ รถมันจะระเบิดแล้ว รถมันจะระเบิดแล้ว อ๋อเอาเรื่อง โอ้ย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  เฮ้ยพักก่อนพักก่อนไอ้ที่รถระเบิด <laughs> โอเค ทุกคนก็น่าจะได้เห็นเฟรมไปแล้วนะ ใครจะถ้าปรับแบบนี้เล่นมันก็เล่นได้นะทุกคน ปรับแบบ แบบว่าไม่เปิด ดี แอล เอส เอส อะ แต่ถ้าเราเปิด ดี แอล เอส เอส อะมันก็จะลื่นกว่า แต่ถ้าเราไม่เปิด ดี แอล เอส เอส โดยการเปิด ดี แอล เอ เอ หรือ NVIDIA Image อะ มันก็เล่นได้นะ แต่เฟรมมันอาจจะไม่ได้สูงเหมือนเปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกู reload อยู่ โอ้โห ยิงไม่รู้รุ่นนี่หว่าเราเนี่ย เฮ้ยมาอีกตัวบ้างน่ะ นู่นนู่นนู่นอีกตัวนึงเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว โอเคมันอาจจะมี drop ไปหกสิบบ้างเจ็ดสิบบ้างนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยผมคิดว่าน่าจะ แต่ถามว่าถ้าเปิดแบบนี้เล่นไหมผมว่าภาพมันก็สวยดีนะก็โอเคอยู่เล่นได้ อ่ะเราไปดูตัวเครื่องกันเราพอเท่านี้ดีกว่าเนาะเกม ก็ขอโทษนะพี่พี่ไปสู้กันต่ออีกสองสามคนนะผมต้องไปละ รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ออกกลางคันแบบนี้แต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนี่นะเร็วมาตลอดอ่ะเครื่องสวยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะทุกคนอุปกรณ์ทุกชิ้นยังมีประกันหมดเลยนะก็ ฝากระจกก็มีนะทุกคนรู้สึกว่าจะเป็น tempered glass นี่แหละแต่อันนี้จะไม่ได้ว่าปิดแล้วขันน็อตสี่ตัวนะอันนี้จะเป็นแบบว่าสไลด์ปิดอะน่าจะประมาณนั้นเพราะว่ามีน็อตสองตัวอยู่ตรงนี้เป็นแบบกระจกสไลด์ปิดเข้าไปส่วนด้านหน้าเป็นอะคริลิกนะครับพัดลมตัวเคสมีทั้งหมดอยู่ที่สี่ตัวเป็นพัดลม อาร์ จี บี นะด้านหน้าสามด้านหลังอีกหนึ่งนะครับแต่ผมดูจากทรงแล้วถ้าใครที่จะใช้เอาไปใส่ชุดน้ำสามตอนนะสำหรับเคสตัวนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเต็มแล้วนะทุกคนนะมาดู ด้านหน้าเนี่ยเต็มแล้วนะครับเหลืออยู่หน่อยเดียวเองถ้าเราเอาหม้อน้ำมาใส่ให้ตายยังไงก็ไม่พอนะ ใส่ไม่น่าไม่น่าได้แล้วล่ะ แต่ถ้าเราใส่สองตอนเอาขึ้นด้านบนยังได้อยู่นะครับใส่สองตอนได้ใส่ตอนเดียวเอาเข้าหลังก็ได้เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับตัวนี้สวัสดีครับ